พร้อมๆกันเลย เรื่องอะไร อยากอ่านไหม อ่าเคยสงสัยไหม เคยเห็นลายเสือที่อยู่ข้างตัวเสือแล้วสงสัยไหม หรือไม่สงสัยหรอก ก็มันมีอยู่แล้วนี่ ใช่ไหม อ่าบางคนก็สงสัย ก็เลยมีนิทานมาให้นักเรียนอ่านนะคะอาจจะบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยไม่ใช่เรื่องจริงหรอกเขาแต่งมาหลอกเด็กเฉยๆแต่ก็ทำไมคะ ชอบอ่านเพราะว่าสนุกสนานใช่ไหมนิทานเนี่ยให้ความสนุกสนานด้วยแล้วได้อะไรด้วยอยากจากนิทาน ได้ความรู้ได้ข้อคิดใช่ไหมคะส่วนใหญ่นิทานก็จะให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วก็ให้ความไหนใครอยากอ่านยกมือ อ่าให้อ่านออกเสียงหรืออ่านในใจดี ฮู้อ่านในใจก็ไม่ได้รสชาติใช่ไหมคะ อ่าการอ่านก็มีรสชาติเหมือนกันนะเหมือนอาหารเลยแต่มันใช่เปรี้ยวหวานมันเค็มเป็นไร สนุกสนานเศร้า ใช่ไหมคะนี่เขาเรียกว่ารส จากวรรณกรรมประเภทนิทาน ไม่รู้จะเศร้าหรือจะสนุกสนานตลกขบขันก็ไปอ่านกันพร้อมๆกันเลยให้แบ่งเป็นสองกลุ่มและแบ่งผู้หญิงผู้ชายดี อ่าแบ่งเป็นหญิงชายบ้างเปลี่ยนบรรยากาศผู้ชายมีมากไหม อ่ามีรู้สึกจะน้อยพอๆกับผู้หญิงพอๆกันไม่ใช่น้อย อ่าให้ผู้ชายเป็นอะไรดี บอกว่าทำไมช้างจึงตาเล็กและเสือจึงมีลาย บอกให้เลยว่ามีตัวละครอยู่สามตัว ตัวแรก อะไรคะอ่าที่เห็นอยู่ด้านบนเสือตัวที่สองช้างตัวที่สาม อ่าต้องเรียกเป็นคนไม่เรียกเป็นตัว เพราะว่ามนุษย์นะคะ มนุษย์มนุษย์มนุษย์ต่างจากสัตว์ตรงไหน มาอ่านบทเล็กกลองมาแล้วตรงอะไรคะตรง มีมีความรับผิดชอบมีคุณธรรมมีความคิดใช่ไหม อ่าหลายๆคนตอบคุณครูมาอย่างนี้นะคะเอาอ่านให้ใครอ่านก่อนดี อ่าให้ผู้หญิงอ่านก่อนเดี๋ยวตรงไหนที่เป็นช้างให้ผู้หญิง อ่านตรงไหนที่เป็นเสือให้ผู้ชายอ่านอ่านทุกคนเลยนะอ่านคนละนิดละหน่อยอ่าตรงไหนที่เป็นมนุษย์ให้ใครอ่าน โอ้ ไม่เอาดีกว่าคุณครูอ่านทุกวันอยู่แล้วให้นักเรียนอ่านผู้หญิงนะคะให้ผู้หญิงอ่านผู้หญิงรู้สึกจะมากกว่า อ่าผู้หญิงรับไปสองตัวเลย ตัวละครสองตัวตัวละครเขาเรียกเป็นตัวอ่ะ ส่งใหม่ผู้หญิงเริ่มก่อนค่ะผู้หญิงมีมากกว่านี่คะคนแรกเลยคนแรกเรียงไป เร็วเลยค่ะ
ยัง ยังมีเสือหนุ่มตัวหนึ่งดุร้ายมาก วันหนึ่งมันออกไปหากินตามปกติ ขณะที่มันสอดส่ายสายตาหาเหยื่ออยู่นั้น มันก็แลเห็นช้างตัวหนึ่งกำลังยืนอยู่ใต้ต้นไม้
เอยังเป็นช้างหรือเป็นเสือนักเรียนดูด้วยนะคะ เป็นช้างหรือเป็นเสือ อ่านอ่านคนต่อไปก็แล้วกัน ไม่รู้ว่าหญิงหรือชายอ่านเลย
มันจึงวางแผนที่จะจับช้างให้ได้ แล้วเสือก็เดินตรงไปหาช้างทันที อ่านต่อเลยไหมคะ
ให้เสืออ่านเสือไม่อ่านเสือให้ช้างอ่านอีกเอา <laughs> คุณครูบอกว่านักเรียนดูถ้าตรงไหนเป็นเสือให้ผู้ชาย อ่านถ้าตรงไหนเป็นช้างให้ผู้หญิงอ่านมันจึงวางแผนที่จะจับช้างเนี่ยแสดงว่าเป็นอะไร เสือ เอาเสืออ่านเร็วอย่าช้า ใครอ่านไม่ได้ผ่านเลยไปเลยนะคะ
พาพาช้างเพื่อเห็นเสือ เดิน ตามมา หามัน เช่น
ความจริงคนแรกอ่านเพิ่มตรงนี้นิดหนึ่งก็ได้นะคะเอาส่งไม้ต่อ มันจึงวางแผนที่จะจับช้างให้ได้แล้วเสือก็เดินตรงไปหาช้างทันที ช้างจ้ะช้างจ้ะ ช้าง เร็วอย่าช้าคุณช้างไวๆหน่อย
ครั้นจะวิ่งหนีไปก็ไม่ทัน จึงทำให้ จึงทำใจดีสู้เสือแล้วพูดกับเสือไปว่า
ฝ่ายช้างเมื่อเห็นเสือเดินตรงมาหามันเช่นนั้นครั้นจะวิ่งหนีไปก็ไม่ทันจึงทำใจดีสู้เสือและพูดกับเสือไปว่า อ้าวคนต่อไป ช้างจ้ะ
สวัสดี เจ้าเสือผู้ยิ่งใหญ่ เจ้าจะไปไหนหรือ
เสือเสือเสือตัวเล็ก
อ่านสิฟ้า ช้าก่อน ข้าก็จะมาจับเจ้าไปเป็นอาหารนั่นสิ
เพื่อนๆฟังหน่อยนะคะ
เสือตอบ ใคร
ช้าก่อนเจ้าเสือลาย เจ้าคงไม่รู้หรอกว่าตอนนี้ข้าไม่ได้เป็นอิสระแล้ว ข้าเป็น
จบหรือยังคุณครูไม่ได้ยินเลย
เสือเขาอยู่ช้างพูด
ช้างพูดนะ เสือ
พุทโธเอ้ย อย่ามาเลย เจ้าตัวใหญ่ออกอย่างนี้ ใครจะกล้ามาจับเจ้าเป็นเชลยได้ นอกจากข้าข้าเจ้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่
พุทโธเอ๋ยนะคะพุทโธเอ๋ย
นี่ไงเจ้าเห็นไหม ข้าของ
ขาของข้า
ข้า ขา ของข้าถูกล่ามโซ่อยู่กับต้นไม้นี้ ก็เพราะข้าตกเป็นเชลยของมนุษย์ ช้างพูดพร้อม ยกขาที่ถูกล่ามโซ่ให้เสือดู
อ้าว ฝั่งนู้นบ้างวิ่งมาเลย วิ่งมาเลยนะคะ คนแรกมาเลยเร็ว
อะไรกัน มนุษย์ตัวเล็กนิดเดียวยังจับเจ้าล่ามโซ่ได้หรือ เสือถามอย่างสงสัย ก็ใช่น่ะสิ มนุษย์ตัวเล็กๆนี่แหละ ถึงจะเป็นถึงจะไม่มีเขี้ยวเล็บ ไม่มีไม่มีเขาหรืองา แต่มนุษย์นั้นมีปัญญา ช้างตอบทันช้างตอบยืนยัน
เอ๊รู้สึกว่าทางด้านนี้จะอ่านคล่องกว่าใช่ไหมเดี๋ยวให้ทางนี้เหมาหมดเลยดีไหม
เสือพอได้ยินช้างพูดถึงคำว่าปัญญา ก็สนใจ จึงถามช้างขึ้นว่า อ้ายตัวปัญญา ของมนุษย์มันวิเศษแค่ไหนเชียว ถ้าข้าเจอละก็ ข้าจับกินเสียให้เข็ด
อ่าอ่านเวลานักเรียนอ่านออกเสียงแล้วบอกแล้วว่าถ้าอ่านออกเสียงถ้าเป็นบทอย่างนี้นักเรียนต้องอะไรคะ ต้องใส่อารมณ์ทำเรียนเสียงเป็นตัว อ่าช้างหรือเสือได้เลย เจ้าเสือหนุ่มหรือเสือแก่ว่ามา
ปัญญาของมนุษย์ ก็อยู่ที่ตัวมนุษย์ ซิเจ้าเสือ เอ๋ย ถ้าเจ้าอยากเห็นจริงๆ เอ้ย ถ้าเจ้าอยากเห็นจริงๆละก็ รีบแก้โซ่ที่ ผูกขาข้าออกสิ แล้วข้าจะพาเจ้าไปดู ได้เลย เสือพูดตรง เข้าไป แก้โซ่ที่ผูกขาช้างออกแล้วช้างก็เดินนำหน้าเสือมุ่งสู่บ้านมนุษย์ทันที
เมื่อถึงบ้านมนุษย์แล้วช้างก็ตะโกนเรียกมนุษย์ออก มาพบ ข้างนอก ฝ่ายมนุษย์ ไม่รู้ใคร มาเรียก ก็ออกมา ออกมาจากบ้านโดย ไม่ระมัดไม่ระวังตัว
อยู่แล้วจึงตะครุบตัวมนุษย์ไว้ในกรง เล็บอย่างง่ายดาย มันหัวเราะ เยาะด้วยเสียงอันดังที่สามารถเอาชนะมนุษย์ผู้พิชิต ช้างได้เสือจึงหันไปพูดกับช้างว่า
นักเรียนปลายทางอ่านด้วยนะคะ
เจ้าช้างไหนเจ้าว่ามนุษย์มีปัญญาเก่งกล้า ยังไม่ทันได้ต่อสู้เลย ข้าก็จับมันได้แล้ว และข้าจะกินมันเสีย เดี๋ยวนี้แหละ
มนุษย์เมื่อได้ยินเสือพูด อวดตัวเช่นมัน เช่นนั้น ก็ใช้ปัญญาของตนต่อสู้กับเสือทันที โดยพูดกับเสือว่า ช้าก่อนเจ้าเสือถ้าเจ้ากิน ข้าตอนนี้เจ้าก็จะไม่มีโอกาส เห็นตัวปัญญาของข้าเลย
เสือได้ยินดังนั้นก็หยุดชะงัก แล้วถามมนุษย์ไปว่านั้นละนั่นล่ะ
ไหนล่ะตัวปัญญาของเจ้านักเรียนแปลลมได้
ไหนล่ะตัวปัญญาของเจ้า ก่อนตายเอาออกมาอวดข้าหน่อยเป็นไง ใช่สิ ถ้าเจ้าอยากดู แต่ตัวปัญหา ของข้าอยู่ในบ้าน ถ้าอยากเห็นเจ้าต้องปล่อยข้าไป ข้าจะดูไป จูงมันออกจูงมันออกมาให้เจ้าดู
ฝั่ง ฝั่งเสือ อยากเห็นตัวปัญญาเป็นหลังหน้า
ดังๆหน่อยค่ะคุณครูไม่ได้ยินเลย
จึง จึง มนุษย์ ไป มนุษย์ เมื่อดู
จบหรือยัง
หลอ
อ่าส่งมาให้คนต่อไปก็ได้ค่ะ
ตัว
ฝ่ายเสืออยากเห็นตัวปัญญาเป็นหนักหนา จึงหลงกลปล่อยมนุษย์ไป มนุษย์เมื่อถูกปล่อยตัวเป็นอิสระแล้ว
คนอื่นฟังเพื่อนด้วยนะคะ
ก็วางแผนจัดการกับเสือ โดยพูดขู่เสือไปว่า ระวังนะเจ้า เสือตัวปัญญาของข้ามันตกใจง่าย ถ้ามันเห็นเจ้าข้าเจ้าเข้า มันจะวิ่งหนีเข้าบ้าน แล้วจะไม่ยอมออกมาอีกเป็นเด็ดขาด
แล้วเจ้าจะให้ข้าทำอย่างไร เสือถามไม่อยาก เจ้า เจ้ามาให้ข้าจับมัดไว้กับต้นไม้เสียก็สิ้นเรื่อง มนุษย์เสนอคำถาม เฮ้ยคำคิด ตกลงเสือตอบ
อ่านเองแย้งกันเอง
มนุษย์ก็จัดการมัดเสือไว้กับต้นไม้แล้วก็เดินเข้าบ้านไป และออกมาพร้อมกับหวายในมือ เสือเห็นมนุษย์ถือหวายออกมาก็แปลกใจ จึงถามว่า ไหนล่ะตัวปัญญาของเจ้า ไม่เห็นจูงออกมาให้ดู ให้ข้าดู
มนุษย์ มนุษย์ชูหวายขึ้นแล้วพูดว่านี่ไงตัวปัญญาของข้า
เพื่อนๆช่วยกันฟังนะคะคุณครูไม่ค่อยได้ยิน
อะ ไอ ไอมัน มะ อะ ไอนั่นมันหวาย จะเป็นตัวปัญญาได้อย่างไร เสือ เสือ
จบหรือยัง อ้าวส่งไม้ต่อส่งไม้ต่อ อ่านอ่านออกเสียงอ่านในใจ อ่านรู้คนเดียวใช่ไหม ในห้องไม่ได้ยินเลยปลายทางอาจจะได้ยินเพราะว่าใช้ไมค์
เสือแยกนี่แหละตัวปัญญาของข้า ไอ้เสือหน้าโง่เจ้ามันอวดเก่งนัก ข้าจะสั่งสอนให้รู้สำนึกเสียบ้าง
นี่
พอมนุษย์พูดขาดคำก็ นวดนวดหัวเสือด้วย หวายอย่าง หวายอย่างมันเมื่อ
มันมือ
จน มันมือ จนนับครั้งไม่ถ้วน ฝ่าย ฝ่ายช้างที่ยืนอยู่ใกล้ๆได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ก็หัวเราะด้วยความชอบใจ เพราะด้วยปัญญาของมนุษย์ มนุษย์ไม่เพียงรอดชีวิตมันเอง ก็รอดชีวิตด้วย
ช้างหัวเราะ
อย่างนิดเดียว
ใหญ่ หัวเราะเสียง จนน้ำตาไหล พายอาบแก้ม ดวงตาของช้าง เลยเล็ก
ดังๆหน่อยจ้า
ลง ลงเล็กลง เหลือเท่าที่ เห็นจนทุกวันนี้ ซึ่งไม่สมกับตัวเอง มันเลย ก็เพราะหัวเราะมากนั่นเอง
ซึ่งไม่สมกับตัวของมันเลยก็เพราะหัวเราะมากนั่นเอง
ฝ่ายเสือเลย ฝ่ายเสือเลย ฝ่ายเสือเมื่อถูกโบยด้วยหวาย ก็เจ็บปวดแสนสาหัสดิ้นรนทุรนทุรายส่ายไป จนเชือกขาด มันจึงวิ่ง หนี อย่างสุดชีวิตจนถึง บัดนี้เสือก็ยังไม่รู้ว่าปัญญาของมนุษย์คืออะไร
เสือเดิน โซเซ ไป
อ่าเอาไมค์มาข้างหน้าเลยค่ะเอาไมค์มาข้างหน้าเลยส่งมาเลยคนที่อ่านเสียงดังฟังชัดที่สุดอ่าน อ่านให้จบเลยนะคะ
เสือเดินโซซัดโซเซไปขอความช่วยเหลือจากสัตว์ป่า ให้ช่วยรักษารอยแผลจากการถูกโบยด้วยหวาย แต่ไม่มีสัตว์ตัวใดช่วยเหลือ มีแต่สมน้ำหน้า เพราะเสือได้รังแกสัตว์อื่นไว้มากนั่นเอง ตัวของเสือจึงมีแผล เป็นและกลายเป็นลายให้เห็นมาจนทุกวันนี้
อ่า นิดนึง
อย่าทะนงหลงว่าเราเองเก่งกว่าคนอื่น เพราะอาจมีคนเก่งกว่าเราก็ได้ และเมื่อนั้น เรานั้นแหละจะอับอายขายหน้าคนอื่นๆ จนมองหน้าใครไม่ได้
ปรบมือดังๆให้ เออ พี่พิรดาใช่ไหมคะพิรดา คนที่อ่านคล่องที่สุดนักเรียนก็คงจะทราบแล้วว่าเป็นใครใครที่อ่านยัง ติดติดขัดขัดอยู่เห็นไหมคะ ต้องประเมินการอ่านของตัวเอง วันนี้คุณครูอาจจะเสียงแหบแห้งไปหน่อยนักเรียนช่วยกันหน่อยนะคะ เป็นไงบ้างอ่านแล้วสนุกสนานไหม
สนุกค่ะ
นักเรียนได้อะไรบ้าง
ข้อคิด
ในข้อคิดข้อคิดว่ายังไงคะ นักเรียนช่วยกันสรุปซิ
อย่า
อะไรเอ่ย อ่าพิรดาถือไม้ด้วยลูก
มีคนเก่ง
อ่าได้ข้อคิดอย่างอื่นอีกไหม นักเรียนรู้จักตัวปัญญาไหม รู้จักไหมคะ อ่ารู้จัก ปัญญาของใคร
ของมนุษย์
นักเรียนได้ข้อคิดตรงนี้ไหมคะ
ได้ค่ะ
คิดอะไร
ควรใช้ปัญญา
นอกเหนือจากที่พิรดาบอก
ให้เกิดประโยชน์
อ่าส่งไมค์ส่งไมค์ส่งไมค์ช่วยคุณครูด้วย
ควรใช้ปัญญาที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์
ควรใช้ปัญญาที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ในเรื่องนี้มนุษย์ใช้ปัญญาสามารถ ทำให้ตัวเอง ทำให้ตัวเองเป็นไงคะ อ่ารอดจากการได้รับอันตรายหรือว่าจากเสืออะไรคะ จับกินเป็นอาหารได้แล้วยังช่วยใครได้อีก อ่าช่วยเพื่อน สัตว์ด้วยกันก็เออช่วยเพื่อนสัตว์ที่อยู่ร่วมโลกด้วยกันก็คือช้างด้วยใช่ไหมช้างก็พลอยรอดด้วยทำไมเสือจึงมีลาย
เพราะว่าโดน โดนเชือดหวาย
อ่าโดน โดนโบยด้วยหวายที่มนุษย์ใช้จากปัญญาของตัวเองนั่นเองใช่ไหมคะ ก็เลยเป็นเสือที่มีลายมันเป็นแผลเป็นลายติดตัวมันถึง ปัจจุบันนี้อะไรอีก ช้างทำไมถึงตาเล็กได้คำตอบหรือยัง เพราะว่าช้างหัวเราะ หัวเราะเสือที่เสียทีมนุษย์จนได้ด้วยปัญญาของมนุษย์จนอะไรคะ น้ำตาไหลตาก็เลยเล็กนิดเดียวมาจนถึงทุกวันนี้นี่ก็คือ สิ่งที่นักเรียนได้จากนิทาน เพราะนั้นการอ่านนิทานจุดประสงค์ในการอ่านก็คือหนึ่งได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลิน และสิ่งที่แถมมาด้วยก็คือ ข้อคิดที่ได้ หรือว่าคติเตือนใจที่นักเรียนจะสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิต นักเรียนสามารถเอาไปใช้ได้ยังไงล่ะ เอาใช้ได้ยังไง อ่าเอาพฤติกรรมของ มนุษย์ได้ไหม เรื่องนี้มนุษย์คนเดียวใช่ไหมที่มีปัญญา ใช่ไหมอ่าช้างก็มีปัญญา เพราะนั้นปัญญานี่แหละจะช่วยให้เรา รอดพ้นจากอันตรายและปัญญานี้สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตก็ได้ด้วย เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะให้นักเรียนไปช่วยกันสร้างปัญญาวันนี้อาจจะช้านิดหนึ่งเพราะว่านักเรียนอ่านช้านะคะ หลายๆคนเนี่ยไม่เคยอ่านเลยพอมาอ่านเนี่ยช้า